สวัสดีครับ ชื่อกรรณ สวัสดิวัตน์ ณ อยุธยาครับ จบจากวิทยาลัยนานาชาติ สาขา Digital Communication Design มหาลัยศิลปากรครับ หลักสูตรที่การเรียนคืออยู่ที่การปฏิบัตินะฮะคือเราได้ได้เรียนในห้องเรียนก็จริง แต่ว่าครึ่งครึ่งเลยที่เราต้องเรียนในห้องเรียนและอีกครึ่งหนึ่งเราปฏิบัติซะเยอะ ซึ่งการที่เราปฏิบัติจริงเนี่ยมันทำให้เราเอาไปใช้ทำงานได้จริง แล้วก็ทำให้ เราค่อนข้างจะเข้าใจและทำงานได้รวดเร็วกว่าคนอื่นฮะ จากหลักสูตรที่การจบกันได้ปริญญาสองใบนะครับ อันนึงจากศิลปากรแล้วก็จาก Birmingham City University ครับประเทศอังกฤษ ถ้าพูดถึงความประทับใจที่คณะก็คงจะเป็นพวกเพื่อนๆนะฮะ เราได้เพื่อนที่เราไม่คิดว่าจะสนิทกันได้ถึงขนาดนี้ แล้วสนิทกันค่อนข้างเร็วมากๆ ด้วยการรับน้องด้วยการที่เราทำงานด้วยกันมันมันมีการทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีมอยู่เยอะฮะ ก็เลยจะได้การก็จะได้เจอเพื่อนที่ค่อนข้างดี แล้วก็เข้าใจค่อนข้างลึกเหมือนกัน ก็ถ้าอยากให้ฝากอะไรถึงน้องๆ อยากจะฝากให้ ลงมือทำอะครับ เรารู้สึกว่าการที่ต้องลงมือทำเอง ลองเอง เลือกเองอะ การรู้สึกว่ามันจะมันจะภูมิใจกว่า แล้วมันจะทำให้เราเห็นตัวเองชัดกว่าว่าอยากไปทางไหน อยากทำอะไร ถ้าไม่ใช่ทางก็เปลี่ยน ก็อยากให้ฝากตั้งใจเรียน แล้วก็ เลือกทางของตัวเองให้ดีครับ